โอ้ย หากะลงจากรถ ผมกะ พี่น้องเอ้ย บ่ได้บอกบ่ได้หวี หากะมาแต่ตลาดนัด หากะมาแต่ตลาดนัดค่ะ ไปตลาดนัดพี่น้อง ได้ปิ้งไก่มาฝากพี่น้อง อ้าย ปิ้งไก่สะพัด คือมีน้ำหุ่นหวน สิได้ซักกางเกงซักเสื้ออีกแล้ว มันฮ้อนแล้วจนเป็นน้ำแล้วพี่น้อง ไก่นะ ไข่ปรุง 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 พี่น้องเอิ้น ชื่อเอิ้นต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ กินโลด ไข่ปรุง อ๋อ คือบ่เห็นพี่น้อง ไข่ปรุงกับปิ้งไก่ มีแต่ไก่กับไก่พี่น้อง แซ่บๆ เด้อ ยามเช้าค่ะ งานกับข้าวน้อยหนึ่ง บ่ต้องฟ้าวเลย กินโลด สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ สุขุสุคน เอฟซี สุขุสุคน ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกันยามเช้ามื้อนี้พี่น้อง สิพากินไข่ปรุง แซ่บนะพี่น้องเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆ มื้อนี้ปิ้งไก่ก็แซ่บ แจ่วก็แซ่บ แจ่วปลาแดกก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ไข่ปรุง หรือปอกให้เห็น ปอกลงนี่แหละพี่น้อง เดินนี่ เอาลงขี้ดินนี่แหละ แซ่บเด้อพี่น้อง ไข่ปรุงแต่กะสุกแล้วได้ แซ่บๆ นัว บ่จ้ำแจ่วก็ได้ เพิ่นปรุง ปรุงแล้วก็ได้ เพิ่นว่าไข่ปรุงเลยพี่น้อง หากแต่แมงวันยากๆ แมงหมี่ก็ว่าละหลายๆ สีศพ สีศพถืกไข่เบิด ไปตลาดนะ ทาสีศพ บ่จ้ำดอก แจ่วมันนัวเลยเนาะพี่น้อง จ้ำหน่อยหนึ่ง แซ่บ กินอยู่ฮ่มมะขามค่ะ เฮือนนั่น เฮือนข่อยนี่ เว้าข่อย มีเสียงนกเสียงหนูฮ้องเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ คำน้อยคำใหญ่บ่ได้ ก็มีหลายคนท้วงว่า คือกินคำน้อยแท้ คือบ่เป็นตาแซ่บแท้ มันเฮ็ดคำใหญ่บ่ได้พี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ มันจักแต่มันกินยากพี่น้อง มีแต่ไก่กับไก่มื้อนี้นะ สุก โอ้ นึกว่าบ่สุก สุกอยู่เนาะจ้า กินไข่ก็แซ่บ ให้ที่แต่คำน้อยบัดนี้พี่น้อง คำใหญ่บ่ได้ ผู้ใดคำใหญ่บ่ได้ โอ้ย แมงวันจนได้ตอมเลยนะ ว่าสิไปหาเห็ดกับแม่ บ่ได้ไปครับ แม่เพิ่นไปอันธุระไปเวียก เพิ่นไปผูกแขนนั่น พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ชี้จบ นัวๆ เวลาเฮาหยำแล้วมันสินัวพี่น้อง เพิ่นปรุงแล้วเลยเด้ กินกับส้มตำก็ได้ แมงวันกัดตอมๆ มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อ เป็นหยังคือค่อยกินเพิ่นนะ แค้นกินแฮงบ่ได้พี่น้อง น้ำแฮงอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ น้ำพุ่นบ่ได้เอามา 10,000 บ่ได้ไข่ซื้อกันไข่ลูกนี่พี่น้อง 10,000 กีบ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เอาเฮ็ดคำใหญ่ซะนะ กินไก่นำพี่น้อง เสียงรถไถเพิ่นไปไฮ่ไปนาไปฮั้วไปสวนพี่น้อง ดังแต๊บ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 พู้น ไปฮั้วไปสวนไปปลูกมัน ปลูกมันปลูกหญ้าเขาเจ้าน่ะ เป็นตาม่วนยามเช้าเด้อพี่น้อง เพิ่นออกไฮ่ออกนา ออกไปมุง ออกไปมุงเถียง ออกไปมุงตูบ อาจสิฮอดเดือน 6 เลย ออกไปเกียมนั่นเกียมนี่ไว้นะพี่น้อง โอ้ย ยำกระดูก มากินบ่ถืกบ่อนบ่ แมงวันคือหลายแท้พี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ ไป ปิ้งไก่ก็แซ่บ นี่แจ่วก็แซ่บ ไข่หยังวะ ไข่ตุ๋นก็แซ่บ ไข่ปรุง แม่นตุ๋นหรือไข่ปรุง กินจากเตอรี่หรือมันแซ่บแฮง โอ้ย ตัวนี้คือติดพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นางเด้อพี่น้อง กดติดตามนางไว้ในอ้อมกอดอ้อมจิตอ้อมใจเด้อพี่น้องทุกคน ขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อพี่น้อง 10 สิขี้ร้าย 20 สิขี้ร้าย 20 สิขี้เหร่ ก็ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมจิตอ้อมใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าถิ่มอย่าปะเด้อ <laughs> ดูสงสารนางอยู่เด้อค่ะ เอาไปเลยนะพี่น้อง คันบ่เว้าก็บ่ม่วนนะพี่น้อง แจ่วก็บ่ได้จ้ำนะ มันนัวแหละพี่น้อง ไปตลาดมา มันแม่น 10 จักกิโลวะ 5 กิโลพุ้นพี่น้อง นางก็ขับรถ 60 60 60 70 ไวปานใดธรรมดานี่แหละ เร่งหัวปักหัวขวำ ฮอด 80 ฮอด 80 บ่ฮอด ฮอดแต่ 60 ครึ่ง มีแต่แนวแซ่บๆ เบิดพี่น้องเอ้ย สุดท้ายแฮงแซ่บ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ สิได้ขอลาแล้วได้พี่น้องเอ้ย สิได้ขอลาจากเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกคน ทั้งไทยทั้งลาวต่างประเทศพี่น้อง นางอิ่มแล้ว อิ่มแฮงขนาดเลย คลิปนี้จบแค่นี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ